เอาแล้วเหรอ <laughs> ส่งออเดอร์พี่ณัฐวุฒิตลาดไทปทุมธานีไม่ได้ <laughs> รอบนี้ได้ไปทั้งหมดกี่ถุงอะพี่พัก
เดี๋ยว
เดี๋ยวพี่พักจำออเดอร์ไม่ได้แต่หนู
3,750
เท่าไหร่นะ
3,750
3,750 ถุงเพราะว่าเมื่อวันก่อนหรือ2วันก่อนนี่แหละพี่ณัฐวุฒิมาเอาไปก่อนแล้วครึ่งหนึ่งรอบนี้ก็มาเอาเสริมไป 3,750 ข้าวโพดได้ไปทั้งหมดเท่าไหร่400โอ้ยเขาได้ข้าวโพดไป400 ขวดนะแต่ไปชิมข้าวโพดที่ตลาดไทปทุมธานีได้เลยค่ะนี้เริ่มทยอยขึ้นกันแล้ว รอบนี้มาคนเดียวพี่เขามาคนเดียวพี่ณัฐวุฒิไม่ได้มาพี่ณัฐวุฒิเขาจะมานานๆทีเราจะไม่ค่อยได้เจอเขาเป็นนักธุรกิจรายใหญ่ของประเทศไทยนะ <laughs> ว่าไปเรื่อยไป <laughs> พี่พักเหลือกี่คน หมดยัง อันเนี้ยคือออเดอร์ที่6คนที่6ของวันนี้แล้วเป็นคนที่7คือเมื่อกี้6 7มีประมาณ 7-8 คนนะยังไม่รวมออเดอร์ไหลนะวันนี้โหกี่โมงแล้วล่ะ 9:30พี่ณัฐวุฒิมารอตั้งแต่6 โมง6 โมง 7 โมง 8 โมง 9 โมง 9 โมงครึ่งกว่าจะได้ขึ้นของสุดยอดเวล่าเป็นเจ้าใหญ่ที่สุดของวันนี้เราจะต้องให้ขึ้นที่หลังเดี๋ยวคนอื่นเขารอนานมา เอาชาไทยนี่แบบลงเครื่องใหม่ๆร้อนๆเลยฝากด้วยนะสำหรับใครที่ มีความใฝ่ฝันเฮ้ยไม่ใช่ใครที่อยากหางานอดิเรกทำอยากได้งานอยากขายของหรือไม่ก็ว่างงานอยู่ทักมาสอบถามเราได้ปรึกษาเราได้ล่าสุดนี้มีตัวแทนรายใหม่เกิดกำเนิดขึ้นแล้วคือเขาเป็นรายย่อยรายเล็กๆแล้วทีนี้ตอนนี้ได้ขายส่งแล้ว ตอนนี้เขาจากที่เป็นพนักงานประจำมีคนบอกว่าเขาลาออกจากงานประจำไปที่เรียบร้อยแล้วเพราะว่ามาขายชามั้ยสร้างอาชีพให้เขาจนได้หลุดพ้นจากงานประจำไปที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> กลายเป็นอาชีพในตัวเองแล้ว <laughs> ฝากด้วยนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่หนูจะแจ้งคืออย.นี่เขาเข้ามาตรวจรอบแรกวันที่15กันยายนนี้เพราะว่าเดือนนี้เดือนกันยา15เดี๋ยวหนูมาอัปเดตอีกทีนึงว่าตอนนี้เป็นยังไงเพราะว่าเปอร์เซ็นต์คือเสร็จเกือบหมดแล้วเหลือติดป้ายที่หนูเอพูดวันนั้นอะเหลือติดป้ายแล้วก็ม่านยางอะไรเสร็จหมดแล้ว 90% แล้ว 95 แล้วแหละเหลือ 5% คือเขามาตรวจว่าผ่านหรือไม่ผ่านแต่หนูว่าผ่านแน่นอนเพราะหนูจะเอาให้จนผ่านทุกคนจะต้องได้กินชามั้ยในรูปแบบที่มีอย.หนูจะทำให้ได้ต่อให้มันยากแค่ไหนเราก็จะสู้เพราะเราคือนักสู้ <laughs> ใครเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะน้องๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผลตรวจน้ำก็คือออกมาวันที่ 29 หนูจะย้ำให้หลายๆรอบแล้วก็หน้าร้านนะหน้าร้านนี่จะอยู่ ถึงวันอังคารที่จะถึงนี้วันอังคารนี้มีเซอร์ไพรส์แน่นอนเพราะวันนี้เหลือแค่3วันแล้ว12วันที่เราพูดถึง มาไวมากเหลือแค่3วันสุดท้ายแล้วฝากด้วยนะคะส่วนเรื่องที่ขายใหม่ที่อะไรเราจะมาอัปเดตอีกทีนึงเพราะว่าตอนนี้เรายังหาไม่ได้นะน่าจะต้องปิดหน้าร้านไปก่อน พอครบกำหนดวันที่วันอังคารปุ๊บเราก็ปิดหน้าร้านเลยแต่โรงงานเนี่ยโรงงานก็ยังรับน้ำที่ปกติใครที่มาจากต่างจังหวัดใครที่ขับผ่านจังหวัดกำแพงเพชรแวะมาหาหนูได้หนูยังอยู่ที่โรงงานเหมือนเดิมโรงงานเรายังขายส่งเหมือนเดิมนะ ใครที่ อีกเรื่องหนึ่งใครที่ไม่ได้มาได้ไม่สะดวกมาจังหวัดกำแพงเพชรสามารถชิมกับตัวแทนหนูได้ในหลายๆจังหวัดโทรมาสอบถามได้ว่าจังหวัดไหนมีตัวแทนที่ไหนบ้างส่งได้ไหมส่งได้ทั่วประเทศเลยค่ะส่งได้ทั่วประเทศไทยอยู่ที่ไหนเราก็ไปถึง วันนี้พูดทั้งวันเลยคอแห้งสเต็ปซิลน้ำผึ้งมะนาวต้องเข้า ไปค่ะ ทุกคนบอกว่าเราเป็นบาร์บี้อะวันเนี้ย and the Barbie go เอ๊ะไม่ได้แค่นี้แหละร้องได้แค่นี้ ไปเดี๋ยวหนูไปช่วยพี่พักขึ้นก่อนวันนี้พี่พักน่าจะหลังงอไปแล้วแหละเพราะว่าเขาขึ้นกันขึ้นเองตั้งแต่เช้ากับจูนี่เรา พี่พักวันนี้เป็นไงบ้างหายปวดหลังยัง
ไม่ได้กินข้าวเลยค่ะ
เอายังอีกแล้ว ยังไม่ได้กินข้าวอีกแล้วทำไมทำกันได้ลงคอเดี๋ยวหนูช่วยเดี๋ยวหนูช่วยเนาะพี่พักเนาะหนูเคยช่วยไหมลองพูดดิว่าจบกล้องไปหนูเคยช่วยยกไหม
หนูเคยแต่คนที่ถือกล้องไม่เคย
อ้าวแล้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 ว ไปค่ะทุกคนไปช่วยพี่พักยกก่อนเดี๋ยวหลังขดหลังแข็ง